ก็มูลค่าความเสียหายรวมนะครับกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่นะครับของเราเนี่ยทำรถยนต์มือสองเนาะก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับก็ได้ข่าวจากคปภ.เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการสรุปนะครับแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามีรถน้ำท่วมนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คันครับรวมแล้วเป็นเงินนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับก็เยอะมากนะครับรถ สองหมื่น กว่าคันนะครับอนาคตจะถูกนำกลับมาจัดจำหน่ายใหม่หรือมีการขายเวียนหรือมีการทำเป็นอะไรทำเป็นอะไรเชียงกงนะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าของนะครับเจ้าของก็มีตั้งแต่ธนาคารนะครับประกันภัยแล้วก็บุคคลนะครับก็ต้องระวังนะครับอ่ะนะครับก็มีที่ไหนบ้างนะครับ สองหมื่น คันนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะกันละครับอันดับหนึ่งครับก็คืออันดับหนึ่งของตลาดบ้านเรานั่นเองนะครับก็คือวิริยะประกันภัยนะครับวิริยะประกันภัยนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับประมาณนะครับ สามพันแปดร้อย คันนะครับอันดับสองนะครับโตเกียวมารินนะครับ สามพันสองร้อย คันนะครับอันดับสามธนชาตินะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ คันนะครับอันดับสี่ครับเมืองไทยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คันนะครับอันดับห้ากรุงเทพประกันภัย หนึ่งพันแปดร้อย คันนะครับแล้วก็ไล่เรียงมานะครับตั้งแต่หลักพันต้นๆนะครับจนถึงหลักร้อยนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบสองบริษัทประกันนะครับก็อันนี้เนี่ยผมเอามาจากข้อมูลจากไทยเศรษฐกิจนะพี่นะอันนี้ถือว่าอ่านข่าวให้ฟังนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซวยนะครับก็อันนี้ผมอ่านข่าวให้ฟังนะครับจากไทยเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เขาหมายเหตุมานะครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่น้ำท่วมนะครับแต่คือสัญญาณให้ทั้งอุตสาหกรรมต้องปรับ risk model การตั้งเบี้ยและแผนรับมือภัยพิบัติใหม่ทั้งหมดนะครับใช้ข้อมูลครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการออกแบบผลิตภัณฑ์การบริหารความเสี่ยงที่สมจริงกว่าเดิมนะครับก็เป็นข่าวนะครับที่รวบรวมมาจากทางไทยเศรษฐกิจนะครับแล้วก็คปภ.นะครับทีนี้สิ่งที่มันจะเข้ามาเนี่ยฮะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอย่างสมมุติถ้าผมเป็นเจ้าของรถน้ำท่วมนะบ้านก็ท่วมรถก็ท่วมแล้วผมผ่อนหมดแล้วผมมีเล่มผมจะเอาไปทุบทิ้งไหมครับใช่ไหมของมันมีมูลค่าใช่ไหมบางทีอาจจะซ่อมขายเออซ่อมใช้ใช้ไม่ได้ก็ขายทีนี้มันก็คุยกันที่จรรยาบรรณและหนึ่งจรรยาบรรณว่าเวลาขายเนี่ยบอกไหมว่ารถน้ำท่วมสองไอคนซื้อเนี่ยดูเป็นไหมว่ารถน้ำท่วมนะครับเพราะตอนนี้มัน สองหมื่น กว่าคันผมไม่เห็นนะครับในข่าวเนี่ยว่ามันมีมันแยกเป็นรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ตอนนี้ผมผมคิดนะว่าอาจจะเป็นรถยนต์อย่างเดียวหรือเปล่า สองหมื่น คันหรือรถยนต์บวกรถมอเตอร์ไซค์นะนะครับก็ยังทราบมันไม่มันไม่ได้ใส่นะแต่รูปภาพเนี่ยเป็นรูปรถยนต์นะฮะก็คิดว่าอาจจะเป็นรถยนต์นะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านขนลุกนะฮะก็ ดูรถให้เป็นนะครับ ถ้ามันเข้ามาในตลาดเราก็ต้องดูให้เป็นว่าอ๋อคันนี้มันท่วมมานะ มันจมมานะ อ่าหลีกเลี่ยง หรือเราสไตล์สายของถูกมือสองอะอ่ะรับได้น้ำท่วมเราดูเป็นรับได้ แต่ขอให้มันถูกกับตลาดอ่าสมมุติว่ามือหนึ่งห้าแสนมือสองขายกันสามแสนรถน้ำท่วมขายกันสักแสนห้าเงี้ยโอเครับได้อะไรแบบนั้นนะฮะก็ถ้าใครดูเป็นก็จะได้เปรียบนะครับใครดูไม่เป็นอาจจะเสียรู้ได้นะครับของแบรนด์แสงอรุณเนี่ยรับประกันโครงสร้างชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อรับซื้อคืนเต็มจำนวนราคาขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับและทำธุรกิจมาร่วม สิบห้า ปี ไม่เคยได้มีการขอซื้อคืนลูกค้าเลย เพราะว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะแน่นอนขายรถไปหลายหมื่นคันแล้วปีหนึ่งหกเจ็ดพันคันนะก็ฝากนะครับมาแน่นอนนะครับเดือน สอง เดือน สองหมื่น คันทยอยมาแน่นอนนะครับเขาไม่เอาไปทิ้งแน่นอนนะของมันยังมีมูลค่าอยู่นะจะถูกการ reuse กลับมาแน่นอนนะครับก็ฝากไว้นะครับผมขอบคุณครับ